ร้อยเดียวซื้อหากันได้ร้อยเดียว
เอามาแล้วครับองุ่นไข่ปลาคาเวียร์สดๆใหม่ๆครับพี่เปิดใหม่ๆเย็นเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเลยนะครับวันนี้ช่อใหญ่พวงใหญ่นะครับ
ได้เลย
สดๆใหม่ๆก้านเขียวปีเลยนะครับวันนี้สดๆใหม่ๆจากห้องเย็นเลยนะครับวันนี้หนึ่งกิโลครึ่งร้อยเดียวครับ
มาแล้วนะคะ
ร้อยเดียวครับหนึ่งกิโลครึ่งร้อยเดียวร้อยเดียวครับตะกร้าละสามร้อยยี่สิบบาทนะครับห้ากิโลนะครับสามร้อยยี่สิบบาทครับพี่วันนี้
องุ่นมากันใหม่
หวานเจี๊ยบนะครับหวานยันเม็ดเลยนะครับเม็ดไม่มีนะครับองุ่นไข่ปลาไร้เมล็ดนะครับไร้เมล็ดหวานกรอบนะฮะโลครึ่งร้อยเดียวครับ
ได้เดียว โลครึ่งร้อยเดียวนะคะมาซื้อองุ่นไข่ปลากันแล้วนะคะโลครึ่งร้อยเดียวมาโบกมือเรียกกันได้ องุ่นไข่ปลานอกองุ่นหวานโลครึ่งนะคะจะซื้อองุ่นไว้กินมาโบกมือเรียกกันได้ โลครึ่งร้อย
สดสดใหม่ๆแล้วครับวันนี้โลครึ่งร้อยเดียวนะครับอยู่ที่ตลาดซีเจนครนายกนะครับ
นะคะโลครึ่งร้อยเดียวนะคะ
องุ่นไข่ปลาหวานครับพี่วันนี้สดสดใหม่ๆเลยนะครับหวานเจี๊ยบเลยนะครับมาดูมาชิมกันได้
ไข่ปลาเขียวสวยนะคะ
สดสดใหม่ๆแล้วครับหวานเจี๊ยบเลยครับวันนี้
โลครึ่งร้อย
แปดสิบก็มีนะครับสำหรับ คนที่อยากจับอยากยกนะฮะยกดูได้นะเนี่ยฮะพวงใหญ่ๆเลยนะครับอันนี้จับช่อนะฮะ โลละแปดสิบบาทนะครับลูกค้าชอบแบบไหนก็เอานะฮะ
ไว้กินกันได้
ชอบแบบให้พ่อค้าหยิบให้ก็เจ็ดสิบนะครับของสวยๆสดๆใหม่ๆแล้วครับพี่วันนี้หวานเจี๊ยบเลยครับ หวานเจี๊ยบเลยครับองุ่นไข่ปลาหวานหวานหวานเจี๊ยบเลยครับวันนี้ สดๆใหม่ๆ
แล้วนะคะโลครึ่งร้อยเดียวสดๆใหม่ช่อเขียวนะคะมาซื้อกันได้เลย